จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็ได้มีการเตรียมทรัพยากรบุคคลด้านการพัฒนาชุมชนลงพื้นที่ที่จะขับเคลื่อนมาตรการของรัฐบาลในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะ นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เปิดการขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลด้านการดำเนินงานตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพของพัฒนากรซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นก็เป็นหน่วยงานหลักในภารกิจการสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนรวมทั้งประสานการพัฒนาชุมชนกับส่วนราชการองค์กรแล้วก็ประชาชนตลอดจนการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงแล้วก็ชุมชนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนโดยอาศัยกำลังหลักของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอเป็นผู้ขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะแล้วก็การพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดลแล้วก็การส่งเสริมช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐทั้งนี้ตามนโยบายของจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยได้มีการเน้นการขับเคลื่อนการสานต่อของกิจกรรมโอท็อปการพัฒนาคุณภาพชีวิตการขจัดปัญหาความยากจนที่มีทั้งจังหวัดเลยเนี่ยประมาณ400กว่าครัวเรือนนะคะรวมถึงการพัฒนาพื้นที่ทำกินให้สานต่อโครงการโคกหนองนาอีกด้วยค่ะ
เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะฮะนี่คือหลักการใหญ่ในการขับเคลื่อน เพื่อเตรียมใช้ทรัพยากรมนุษย์ด้านการพัฒนาชุมชนลงพื้นที่ไปกระจายองค์ความรู้ต่างๆ
ค่ะ
กระจายความช่วยเหลือไปถึงยังพี่น้องประชาชนครับ